証言応援してね。
ฝ่ายแดง เพชรท่าแขก โรงเรียนล่มไทรวิทยา
นักชกฝ่ายน้ำเงิน โชกุนแก่นนรสิงห์มวยไทย หลังด้วยนะอย่าไปอย่างนะ
ครับถอยหลังไม่เป็นรายนี้
เพชรตาแขกอะไรนี่
เกียร์ถอยหลังชำรุดเมื่อ3 ปีที่แล้ว
70,000ครับค่าไป35,000
คู่สำคัญพร้อมยงมีกรหน่อยเอากรมาหน่อย
เริ่ม
มวยไทยมีกับกรแทงเมียเด้แทงเมียเด้
ออกก่อนความรักเดี๋ยวบอ
คู่นี้นะครับ ถ้าพูดถึงโชกุนแฟนมวยอาจจะไม่รู้จักสักเท่าไหร่
ชื่ออะไรครับ
แต่ถ้าพูดถึงซุปเปอร์ไน
ซุปเปอร์นายสศิริลักษณ์มวยไทย
ใช่ครับ
นี่รายนี้แฟนมวยจำได้ไหมช่อง 7
เอาตัวจริงเลย
ช่อง 7ไหว้ครูเอาไฮโลไปกลางอยู่กลางเวที
รายนี้แหละ
ว้าวุ่นไปทั้งประเทศเลย
วันนี้มีไหมวันนี้มีไหม
รายนี้แหละ
สุพรรณรายนี้แหละครับ
เอามาไหม
วันนี้ใส่ชื่อว่าโชกุนแก่นนรสิงห์มวยไทย
ใช่ครับผม
ซุปเปอร์นาย ไปตั้งชื่อซุปเปอร์นายแล้วไม่มีคู่ต่อสู้
ครับ
เขารู้จักหมดวันนี้ซุ่มมานะครับ แต่ผมรู้ผมจำตรงไหน
เจ้าตัวไหนครับ
หน้าผาก
ไม่เป็นไรเลย
จุดเด่นเหมือนกัน
เพชรท่าแขก โรงเรียนกีฬาอบจสกลนครนะครับฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินโชกุนแก่นนรสิงห์มวยไทย คู่นี้
โอ้อ่อนช้อยได้จัง
ถ้าสดนี่ต้องใส่วิธีแดงนะครับชอบสดนะ
ครับ
สดสดจากขั้วเลย
ครับ
ไม่จากรถสดจากทะเลเลย
ใช่
แต่เก๋าๆนี่ต้องไปใส่ที่น้ำเงิน
ไว้
ซุปเปอร์นายหรือโชกุนใช่ไหมวันนี้
รายนี้แหละ
ลายนี้ถ้าเป็นไก่นี่ตัดเดือย3 ครั้งแล้ว
โอ้
ตัดแล้วจะปิด8นะ
ครับ
เงินได้ปลายคอ
ทองม้วนบริบูรณ์ครับ อาจารย์ทองม้วน หรือหนุ่มน้องหาน นะครับ เป็นกรรมการชี้ขาดบนเวทีครับให้คะแนนด้านล่างนี่มีศักดิ์ชัยศรีสุรพล
ครับผม
มี สุรเชษฐ์ทองเลิศ
ครับ
มีเด็กผู้ไทยด้วย
ครับผม
ให้คะแนนด้านล่าง3ท่าน เอาละ ครับ
ถอดมงคลเอง
อยากจะทำเองครับวันนี้ครับ
คู่นี้ถ้าย้อนกลับไปดูที่แม็กมวยไทยโอ้โห
ครับ ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานี่
ด้วย
ผ่านมาด้วยกันทั้งคู่
ใช่ครับหลายแชมป์เหลือเกินนะครับสำหรับซุปเปอร์ไน
ครับ ซุปเปอร์นายนี่แชมป์ไม่มีที่แขวนแล้ว
ใช่ครับแต่วันนี้เวลานี้ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่า
ถูกคู่ถูกเวลา
ใช่ครับ
เพชรท่าแขก เมื่อก่อนชื่ออะไรนะ ไม่คิดว่าจะเก่งขนาดนี้นะ
คำปักแพรวเล็กเดี๋ยวก่อน
คำผักแพรวคำผักแพรวเล็ก
แม่
ดูนะครับท่านผู้ชม เพชรตาแขกเดินเลยนะครับยกแรก
เพชรท่าแขกก็ใหม่ๆก็เกรงๆอยู่ แต่คนที่เกรงกว่าเพชรท่าแขกก็คือใครรู้ไหม
ใครครับ
เกษตรชาญ
มวย
เก่งอยู่ที่มุม
เกษตรการวางยางเกษียณหรือยังเกษียณหรือยัง
ครับ เกษียณแล้ว
โอ้ยดูหน้าตาหนุ่มๆเลย
ดูหนุ่มๆดูยังหล่ออยู่เลยแต่เกษียณพร้อมผมนี่
ครับ
ทุกคนในอะไรนี่เก๋า
ครับ
ลีลาเหมือนกับ ศิลปะไทยจ็อกกี้ยิม
ใช่
ครับผม
ลีลาการชกหน้าตาก็ละไม้
เจ้าดุลนะครับศิลปะไทยจักรียิม
ฝ่ายแดงนี่ต่อยเหมือนใครรู้ไหม
เหมือนใครครับ
ต่อยเหมือนลมแดงพระเดชนกยูงเลย
แบบนี้ใช่ไหม
แบบนี้แหละ
หุ่นก็เหมือน
วาย
กลับไปบ้านนี่ พ่อแม่ดำนาไม่ดำนากันเพชรท่าแขกเนี่ย
ทำไมครับ
รอเกี่ยวข้าวอย่างเดียว
เพราะอะไรดิ
ดำนาไม่ได้ถอยหลัง
วายมันบ่ถอย
ไม่ถนัดแกบอกว่าไม่ถนัด
มันต้องเดินหน้าต้องเกี่ยวเข่าแล้วช่วงนี้พอดีนะอาจารย์นะ
ครับ
ช่วงเกี่ยวข้าวพอดี เป็นที่ชื่นชอบของเพชรท่าแขกรายนี้ถอยไม่เป็น ลงล่างแล้วโชกุน
ต้องถามเพชรท่าแขกว่า กลัวไหม หัวจิตหัวใจ เสริมเหล็กมาหรือเปล่า
วาย
ต่อยกับซุปเปอร์นายถ้าใจไม่เต็มร้อยนี่ไม่ได้นะ
เพชรท่าแขกนี่ไม่นานสามมันยังมาอยู่นะ
แล้วต้องถามซุปเปอร์นายด้วยว่า วันนี้ซ้อมมาเกินร้อยหรือเปล่า
ขอบคุณเสือสองดาวที่มาช่วยงานสุดยอดสุดยอด ไม่เป็นไรเสียบอลอยู่ข้างบนครับ เงินไม่อึด
วันที่ 22 พฤศจิกายนนี้คู่เอกนั้นเพชรนาคาอบจคำนงกับเพชรบ้านดอนเป็นแพทย์สนามด้วยนะ
ครับผมครับมา
โทน
ดูยกสองยกสองครับ
ยกสองนะครับท่านผู้ชม เดินจดแล้วก็ออกแข้ง ซ้ายไว้ก่อนนะครับสำหรับเพชรตะแขกโรงเรียนกีฬาอบจ Sakon Nakhon โชกุนหรือซุปเปอร์นายอู้ แย่สายรบกวนจังหวะนี้
เพชรท่าแขกนี่หลุดหลวมไม่ได้เลยนะกาดหล่นไม่ได้กาดตกไม่ได้เลย พอซุปเปอร์นายรายนี้พิษสงรอบตัว
โอ้โห
เรียกว่าพิษสงรอบกายอันตรายรอบตัวเลยรายนี้
นี่นะครับ
แต่ต้องดูระยะยาวๆนะพี่เสือนะ
ใช่ครับท่านอาจารย์บัญญัติเอาละครับดูนะครับการออกอาวุธแข้งขวาจังหวะนี้ของเพชรตาแขกโต้นะครับ โชกุนหรือซุปเปอร์นายนะครับพยายามโต้ วันนี้ ออกมาเป็นมวยตั้งรับจับทาง เพชรตาแขกเป็นมวยเดินเองนะครับชิงเดินก่อนสำหรับเพชรตาแขก
วัดแล้ววัดแล้วพี่เสือวัดแล้ว
ไอคิวร้อย
ไอ้น้องไม่กลัวรุ่นพี่แล้วอะไรจะเกิดขึ้น
ความสนุกสิครับมันจะเกิดขึ้นให้ท่านผู้ชมได้สนุกกันคู่นี้
ถึงเวลาวัดมันต้องวัดเพชรท่าแขกมันต้องวัด
วันนี้หัวใจพี่หัวใจน้องนะครับ เพชรตาแขกเปิดเกมเดินเข้าไป ซุปเปอร์นายหรือโชกุนตั้งรับอยู่นะครับ กดมาเป็นมวยซ้ายนี่นะครับต่อยไปด้วยแก้เกมไปด้วยนะครับสำหรับโชกุน กับวืดโต้ซ้ายตรงนี้ก็วืดเหมือนกันสำหรับโชกุน เดินเสิร์ฟเข้าไปสำหรับเพชรตาแขก โชกุนวางแข้งขวารบกวนดึงสวยนะครับจังหวะนี้
สดจะบดเก๋าหรือเก๋าจะเขย่าสดพี่เสือสวงดาว
ใช่ครับอาจารย์บัญญัติต้องดูนะครับคู่นี้ จับจังหวะวนเข้าไป วันนี้ดึงโอ้โห มาเป็นมวยตั้งรับจับทางแล้วนะครับสำหรับโชกุนแก่นนรสิงห์มวยไทย แต่ยังคงไม่ลดละนะครับเพชรตาแขกวางแข้งซ้ายในจังหวะนี้ เกมเดินเข้าไป เล่นต่อยไปด้วยแก้เกมวางแผนไปด้วยนะครับคู่นี้ สายสับร่างเบาๆนะครับสำหรับโชกุน เพชรตาแขกตัดสายมือ สายสับล่างโอ้ปาดฟ้าจังหวะนี้ดึงตัวหลบสวยนะครับสำหรับโชกุน เพชรตาแขกยังคงเปิดเกมเดินเข้าไป วางแข้งขวายังคงติดบังกะว่าจะบวกแล้วนะครับดูโอ้โห
แม่
<laughs> มีการตัดไม้ข่มนาม
โอ้โห
มีการขู่รุ่นน้องอีก
เป็นกันขู่นะ
ดูที่ว่าไอ้น้องมันจะกลัวหรือเปล่า
ถ้าไอ้น้องไม่กลัวอะไรจะเกิดขึ้น
ยุ่งดิ
เว้ย
เงินปนกันดิ เป็นการสร้างสีสันเท่านั้นเองครับสร้างสีสันให้แฟนมวยสนุกเท่านั้นเอง
แจกหัวใจให้กันแหละ
เดินทางมาถึงยกที่3แล้ว เอาละครับก่อนจบยก2นี่มีทักทายกันแล้วแต่ยก3อีกขอบัตรความสนุกตีให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วเล่นกันถึงเลือดแน่นอนคู่นี้เป็นการเปิดเกมเดินแล้วนะครับสำหรับโชกุน
ซุปเปอร์นายต่อยทีไรต้องมีเลือดนะ
ใช่ครับ
จะเป็นเลือดใครเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
เลือดจะเป็นเลือดใคร
เอาละครับช็อตนี้เปิดเกมเดินแล้วครับโชกุน แต่ศอกหนักเหมือนกันเพชรท่าแขกซุปเปอร์นายหรือโชกุนพร้อมมาตีได้ไหมเหลี่ยมนี้ ยังได้อยู่นะครับเพชรท่าแขก ศอกหนักเลยนะอู้บวกมา แต่ทางฝั่งโชกุนเดิน จะจับลูกนี้ เพชรท่าแขกหมัดมาโชกุนพร้อมมาโชกุนตีได้ไหมเหลี่ยมนี้ขึ้นเข่าซ้ายมาทีหนึ่งดูจังหวะนี้ยังตีไม่ได้อาจารย์ทองพจน์บุญภูแก้ กระแทกหมัดตบลำตัวขึ้นบนแล้วครับบวกหมัด 1-2 จับศอกมาลูกนี้โอ้โห เอาละครับของที่ชมกันแล้วมาแล้วเลือดมาแล้วเอาอาจารย์โอบะ
มาแล้ว มา เลือดใครเลือดใคร
คุณหมอโอบะทำงานแล้ว
ต้องมีเลือดต้องมีเลือดเลือดใคร
เอาละครับตอนนี้ศอกแรกมีเลือดเลยบวกมาจังหวะนี้เอาละครับ
มา ยังไม่เห็นเลือดใคร
ตัวแล้ว
บวกแล้วคุณหมอคุณหมอ
เลือดของนี่นะครับซุปเปอร์นาย
คุณหมอ
โอ้ โห ดูเลือดตัวอีกครั้ง ออกมาจังหวะนี้ตัวเข่าซ้าย กรรมการทองม้วนเบรกนะครับตอนนี้ให้แพทย์สนามดู โอ้โหเลือด ต้องเบรกแล้วนะครับดูนะครับ นี่นะครับ คนมีเลือดคนมีโรคหัวใจคนดูเลือด ได้นะครับหัวใจเพชรจริงๆโอ้โหคุณหมอโอบะผู้มากประสบการณ์นะครับดูแล้วไม่อันตรายเปิดเลยนะครับสำหรับโชกุน แลกมาในวันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งเอาละครับยิ่งได้เลือดยิ่งเดิน
เลือด
โชกุนโอ้โหเพชรท่าแขกโชกุน แลกเลือดเมาเลือดกันแล้ว
โอ้
เตะอีกครั้งนะครับท่านอาจารย์ทองม้วนบุญภูมิโอ้โห ไม่ไหวนะครับไม่ไหว
เส้นเลือดใหญ่ โดนเส้นเลือดใหญ่ครับอันตรายมาก
โอ้โห
โอ้โหสู้สุดฤทธิ์แล้วครับพยายามเต็มที่เลยถึงกับเขาอ่อนเลย